ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ 12 เมษายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงไทยอันดับโลกพุ่งนะฮะหลังโค่นทีมชาติญี่ปุ่นดีกรีแชมป์เอเชียในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย โดยงานนี้ทางด้านของทางนะฮะไทย ชนะแชมป์เอเชียอุ่นทางการอันดับโลกเตรียมจะพุ่งแล้วซึ่งผลการอุ่นเครื่องของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเกมนี้ถือว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการระดับ tier one ซึ่งทีมชาติไทยอันดับที่ 19 ของโลกพบทีมชาติญี่ปุ่นอันดับที่ 11 ของโลกในครั้งนี้โดยทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ 2-1 ในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดจะส่งผลต่ออันดับโลกของทัพช้างศึกทีมชาติไทยในครั้งนี้ทันทีโดยคาดการณ์กันว่าอันดับ 2 ของโลกทีมชาติไทยจะพุ่งมากถึงอย่างน้อย 4-5 อันดับในครั้งนี้เลยทีเดียวนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่าฟุตซอลไทยไม่ธรรมดานะฮะสามารถเอาชนะทางด้านของญี่ปุ่นได้ในครั้งนี้ถือว่าเก่งจริงๆนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยโค่นเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นได้ในครั้งนี้โดยทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมิเกล โรดริโกลงสนามกอุ่นเครื่องนะฮะเกมอย่างเป็นทางการพบทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งมีการคิดคะแนนแรงกิ้งโลกปรากฏนะว่าทีมชาติไทยสร้างผลงานกระหึ่มเอเชียโค่นเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นนะฮะดีกรีแชมป์เอเชียไปอย่างสุดมันในครั้งนี้โดยเขาจะบอกว่าคอมเมนต์แฟนบอลนะผมงานนี้ก็จะมีดังต่อไปนี้พบกันเร็วๆนี้เวียดนามไทยแลนด์จากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมายอดเยี่ยมมากเลยนะไทยแลนด์คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาเหมาะสมแล้วกับตำแหน่งหมายเลขหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คอมเมนต์ต่อมาไทยฟุตซอลเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชีย คอมเมนต์ต่อมาไทยเบอร์หนึ่งทีมที่ระดับท็อปของเอเชียในครั้งนี้เลยนะคอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยไทยแลนด์จากแฟนบอลอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยไทยแลนด์กับหน้าประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่จากแฟนบอลอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาน่าทึ่งมากเลยนะประเทศไทยจากแฟนบอลมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยไทยแลนด์คอมเมนต์ต่อมาเหมาะสมแล้วกับตำแหน่งหมายเลขหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์มีระบบการเล่นที่แข็งแกร่งในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาว้าวขอแสดงความยินดีกับไทยจากเวียดนามด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมามันน่ามหัศจรรย์ในครั้งนี้จริงๆในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีด้วยกับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาว้าวไทยแลนด์นายทำได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาฟุตซอลไทยดีที่สุดในอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียแทบจะรอไม่ไหวที่จะชนะไทยจากแฟนบอลอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมานั่นคือเกมที่ดีมากของไทยแลนด์ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาว้าวยินดีด้วยประเทศไทยจากทางด้านของอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาเก่งมากๆเลยนะประเทศไทยนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลที่ได้กล่าวมาในครั้งนี้หลังจากเห็นทีมชาติไทยนะผมฟุตซอลทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นได้ในครั้งนี้นั่นเองนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ มิเกล โรดริโกเปิดใจหมดเปลือกสาเหตุที่ทีมชาติไทยคว่ำทีมชาติญี่ปุ่นในครั้งนี้โดยมิเกลสะใจนะฮะที่คว่ำญี่ปุ่นได้ซึ่งทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมิเกล โรดริโกลงสนามอุ่นเครื่องในเกมอย่างเป็นทางการพบกับด้านของทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งมีการคิดคะแนนแรงกิ้งโลกปรากฏว่าทีมชาติไทยได้สร้างผลงานกระหึ่มเอเชียโค่นเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นดีกรีแชมป์เอเชียไปอย่างสุดมันในครั้งนี้โดยมิเกล โรดริโกกุนซือจอมยิ้มชาวสเปนนะฮะของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกล่าวหลังเกมอุ่นเครื่องชนะญี่ปุ่นไป 2-1 โดยเขาได้บอกว่าเราทำงานกันหนักมากเพราะญี่ปุ่นเขาขยับไปไกลใกล้ระดับโลกแล้วและมีความแข็งแกร่งเกมรับเหนียวแน่นเจาะยากความสามารถสูงเกมนี้ผมก็พยายามกระตุ้นนักเตะให้เต็มร้อยและก็ตั้งสมาธิให้ดีเราผสม2ชุดแล้วก็ลองให้มูฮัมหมัดเล่นทุกชุดเพื่อจะให้เขาเนี่ยปรับตัวได้ซึ่งการมาของเขาบอกได้เลยนะว่าช่วยยกระดับการเล่นกับทีมไทยในครั้งนี้เป็นอย่างมากวันนี้เรามีความสุขกันมากเลยนะที่เอาชนะญี่ปุ่นได้เพราะญี่ปุ่นก็เอาจริงสังเกตเลยนะว่าท้ายเกมเขา ก็เอาผู้รักษาประตูขึ้นมาเล่นและเจาะเราในครั้งนี้ให้จงได้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ นับถือใจจริงๆบอสขอนแก่นโพสต์ตอบกับสาเหตุที่แท้จริงนะฮะของทางด้านเมืองทองเลื่อนแข่งเร็วกว่าคนอื่นเพราะอะไรกันแน่นะ โดยกันนี้นับถือใจชาติต้องมาก่อนนะฮะเมื่อทางบอสขอนแก่นโพสต์ตอบสาเหตุทำไมต้องลีกคัพต้องเลื่อนมาแข่งเร็วกว่าคู่แข่งคู่อื่นนะซึ่งวัฒนาช่างเราประธานสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดนะฮะโพสต์เฉลยเหตุผลที่ตกลงกันกับทางด้านของเมืองทองยูไนเต็ดในครั้งนี้ โดยเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลถ้วยรีโวคัพ 2023 รอบ 8 ทีมสุดท้ายแข่งเร็วขึ้นกว่าเดิมมาเป็น 11 เมษายนที่ผ่านมาเพราะต้องการหลีกทางให้กับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีในตัวนักเตะของทั้งสองสโมสรไปร่วมศึกชิงแชมป์เอเชีย 2024 ที่ประเทศกาตาร์จากเดิมขอนแก่นยูไนเต็ดนะฮะจะพบกับทางด้านของเมืองทองวันที่ 24 เมษายนซึ่งเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวที่ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2024 รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่กาตาร์กำลังแข่งขันกันอยู่พอดิบพอดี โดยการนี้คุณวัฒนาช่างเหลานะฮะท่านผู้บริหารสโมสรขอนแก่นได้โพสต์ข้อความระบุเลยนะว่าตอบข้อสงสัยของหลายๆคนครับเลื่อนเพื่อหลบให้ทีมชาติไทยชุด 23 ปีครับขอนแก่นติด1คนเมืองทองติด3คนแล้วช่วงที่แข่งคือชนกับทีมชาติครับทีมชาติต้องมาก่อนครับนะผมเป็นแบบนี้นะฮะต้องแบบนี้สิครับถึงถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมาดามแป้งส่งทางด้านของอิชิอิตามสมทบช้างศึกชุดU23 ปีนะโดยนายกสมาคมส่งกุนซือทัพช้างศึกชุดใหญ่เตรียมที่จะผนึกกำลังกับทางด้านของช้างศึกชุดU23 ปีช่วยสเกาคู่แข่งที่กาตาร์โดยการนี้นวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเผยเตรียมส่งมาสดาอิชิหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยชุดใหญ่บินไปประเทศกาตาร์เพื่อช่วยทีมชาติไทยชุดU23 ปีในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2024 รอบสุดท้ายโดยทางด้านของมาดามแป้งได้เปิดเผยว่าเราเนี่ยให้ความสำคัญกับทีมชาติไทยในทุกรุ่นอายุทั้งชายและก็หญิงที่ล่าสุดก็เพิ่งจะเดินทางไปอุ่นเครื่องที่นิวซีแลนด์เช่นเดียวกับทีมชุดนี้ซึ่งมีการรายการสำคัญรออยู่ที่กาตาร์นั่นหมายว่าด้วยเงื่อนไขในเรื่องของโปรแกรมลีกและไม่ตรงกับช่วงฟีฟ่าเดย์ทำให้เรานั้นเจอปัญหาเรื่องของตัวผู้เล่นเหมือนกับชาติอื่นแต่ว่าแป้งก็เชื่อได้เลยนะว่าผู้เล่นชุดนี้ที่เราได้มาก็มีความกระหายและก็พร้อมพิสูจน์ตนเองต้องขอบคุณทุกสโมสรที่ให้ความร่วมมือและเข้าใจทุกสโมสรเนื่องด้วยสถานการณ์ในลีกที่แตกต่างกันออกไปในครั้งนี้ฐานะนายกสมาคมให้กำลังใจและก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่โดยที่แป้งได้ให้โค้ชอิชิอิเดินทางไปตามหลังในช่วงเย็นเพื่อจะไปอยู่กับทีมที่กาตาร์อย่างน้อยที่สุดเชื่อว่าการที่โค้ชอิชิอิไปอยู่ที่นั่นด้วยนะฮะจะทำให้ทีมมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการช่วยสเกาคู่แข่งและก็แผนการฝึกซ้อมร่วมกันกับทางด้านของโค้ชระหวังว่าเราเองนั้นจะไปได้ไกลที่สุดในการแข่งขันในครั้งนี้และก็ฝากแฟนบอลชาวไทยเป็นกำลังใจให้กับทางด้านของทีมชุดนี้ในครั้งนี้กันอีกด้วยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทยชุดU23 ปีรอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป C เหมือนต่อไปนี้ อิรักพบกับทางทีมชาติไทยในวันที่ 16 เมษายน ณ สนามอันยานูฟสเตเดียม ไทยพบซาอุดิอาระเบีย 19 เมษายน เวลา 22:30 น.และก็ไทยพบทาจิกิสถาน วันที่ 22 เมษายน เวลา 22:30 น.ณ สนามอันยาดูฟสเตเดียม ทุกนัดที่ทีมชาติไทยลงแข่งขัน จะถ่ายทอดสดทางช่องโทรวิชั่น 2 ช่อง 667 ในครั้งนี้นั่นครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กแล้วก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Ichi Style ประจำวันที่ 12 เมษายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ